มีปลาแปลกๆเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เสี่ยต้น โอ้วันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
งานล้างบ่อครับ
ครับ ล้างบ่อครับ
ล้างบ่อ
เดี๋ยวเอาสไลด์กับแป๊บลงไปขัดเลย
โอ้โหล้างให้สะอาดเลยบ่
ล้างสะอาดน้ำไม่มีเกลี้ยง
ป๊า ดโถ มีแต่ปลาดุกครับพี่น้อง
ใครอยากกันมาเด้อครับเด้อโฆษณาไปต้น ไม่ต้องเอาอะไรมาเอาแต่แรงมายกเหล้านะครับ
<laughs>
แต่แห้งมันยกแก้วเหล้านะครับ
กันเองกันเองโลละ50
นี่ครับ
บาท
บ่าวตะครับตะกาครับผม <laughs>
ครับสวัสดีครับ
โอ้ หมดแล้วแมันบ่นี่
ยังครับยังจะลงอีกรอบหนึ่งครับ
ยังบ่ ลงอีกรอบบ่
เมียนพนมึงป่ายังลอยอยู่
ป๊าโถ โอ้ โถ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  มื้อนี้เป็นล้างบ่อเด้อครับเด้อ โอ้
ค่อยล้างปลา
สูบน้ำออกว่าเบิด
บ่
เขาจะได้เขาจะได้สะทางนี้ไปทางพุ่นอีกเก็บทางพุ่นซะก่อน
โอ้เจ็บตั้งผลซะก่อน
แมน
โอ้นี่ครับ
พอพุ่นยังบ่แล้วบ่ครับ
จะได้เก็บเทือละทาง
เพิ่นสูบ เพิ่นใส่เครื่องสูบน้ำสูบออกครับพี่น้อง พุ่นนะครับ ตอนสูบบ่ได้ทายครับเนื่องจากว่าเครื่องมันเสียงดังครับ โอ้โห เพิ่นสูบน้ำออก เหลือน้ำนิดหน่อย พุ่นน่ะ ปลาซิวเนาะ ปลาซิวกันหลาย
สองนี่50 กว่า
โอ้
ด้วยตาเปล่าก็รู้เลยก็เต็มมาได้
โถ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  หลังจากเพิ่นเลี้ยงได้ปีกว่าครับบ่อนี้ บ่อนี้ปีกว่าใช่ไหมต้น
ครับผม
น้ำไปที่จะได้
ต้นงานเอาน้ำมากินเอาไปขวดนะต้องจับขา
โอ้
โอ้ มือดำแล้วจับอะไรได้ติดตก
กูรู้แล้วน้ำอ่ะอยู่ไหน
ยองเข้าไปอยู่แล้วปี
โอ้ยังหลายอยู่เนาะพุ่นน่ะตุ้มตามตุ้มตามอยู่
ตก
ยังหลาย
ตัวนึงหัวเสียบกระเด้อยู่
ปลาซิวไหลฮะ
หลังจากสูบน้ำออกหมดก็เริ่มจับแล้วครับบัดนี้ครับ โอ้
เริ่มลงมือแล้วครับ
ตัวนึง เขา หัวกระเด้อยู่คุณจะถ่ายมานะ หัวเสียบกระเด้
<laughs>
ขึ้นหายใจ
มันเยอะแต่ขนาดต้องนอนอาบแดดไหม
โอ้เอามือสดๆเลยบ่ตะ บ่ปักมือบ่
รับแง่อยู่
เพิ่นตักน้ำมันไว้อยู่เพิ่นบอก
บ่
ไปอยู่ข้างหลังเจ้าลุยๆนะไป้ลุงเข้มตะการเป็นตะหลัง
โอ
เป็นน้ำอ่องท่องไง
ตักน้ำมันไว้เพิ่นบ่ย่านเด้ปลาดุก
<laughs> โอ้ บ่าวตะ เห็นตะดากครับ
หายใจแล้วเสียบที่นี่อยู่
<laughs>
มึงรอดไปได้ไงก่อนนะครับแหบเนี่ย
อือหือ ชึบชึบโอ้โห
มีลูกตัวนึง หูเส้นก็ได้อยู่
แนวมันง่ายเอาไว้ที่หลัง
โอ้เอาไว้ถ้าส้มหมูอะ
แนวมันง่าย
โอ้อมตะอมตะ
ตลกเห็นเนาะมันโผล่หูขึ้นมา
โอ้ โอ้
หายใจมัน
โอ้ โอ้
คนเขามีฝีมือไม่ต้องใช้ ถ้วยเทยเนาะ
ปาดโถ
เอาไม่ไหว
แน่นอนแท้บาตะคำตะกาศ
ไปหา ต้องไปหาหมอ
ปุดอ่ะโอ้
ไปแล้ว
ฮ่าฮ่า อืม
เบาตะหาจับแต่ตัวมันตายนะครับ
ตายยังในลายแพรเลย
<laughs>
เออโผล่ขึ้นมาจับเอาจับเอาเลยครับ
มาใส่อุปกรณ์เสริมเลยแต่เนี่ย อู้ขี้ตมกันเลิกเนาะ
หมุดลง
ต้องโดดที่
โอ้ อาโต อืม
น้อยครับอันนี้ครับลูกมันครับ
น้ำอยากกินปลาซิวไหมอ่ะ
โอ้ยทานเก็บตัวเลย
<laughs>
คือก็ละอยู่ไหน
โอ้ได้อีกแล้วบาวตะ
บ่เฮ็ดหยังเนาะครับเอาตะหาจับแต่ป่าตาย
<laughs> โอ้ พอสูบหมดแล้วทำอะไรต่อต้นทีนี้
เลี้ยงปลาแบบไปกินเฉยๆครับ
ปลาไปกิน
ขายมันขาดทุน
บ่
ครับ
โอ้แสดงว่าบ่อนี้ขาดทุนบ่
ขาดทุนครับ
โอ้ ลงทุนไปเท่าไหร่บ่อนี้
ไม่รู้ <laughs> โอเคต้นเอาไปเบิดครับ
<laughs> ลงทุนไป10,000ตัวบ่
จักหมื่น พ่อนี้ปล่อยไปจักหมื่น
หมื่นวันนี้12,000 วันนู้น15,000
12,000 โอ้
ครับ
12,000ตัวครับบ่อนี้
ขายมาได้ปีนึงเหรอ
เสียต้นขายทยอยไปเรื่อยๆ
ครับผมผ่านไปเรื่อยๆครับ
ขายไปเรื่อยๆโอ้วันนี้จับไปส่งเขาเนาะ
ครับผมเหลือแล้วครับเยอะขนาดนี้ผมว่า
โอ้ บ้า เหลืออยู่บ้า
เดี๋ยวก็กลับมาขายบ้านเรา
วันนี้จะเอาไปขายบ้านโคกสีครับ
บ้า โอ้
โคกสีไข่
พวกสีไข่พุ่นน่ะ
บ้านตั้งตุ้ยนะครับ
ป้าโถ โอ้เพิ่นสิพยายามช่างตุ้ยเนาะ
นี่ครับ นี่ครับปลาลูกมันครับนี่
<laughs> มาชวนช่างตุ้ยมาเล่นน้ำแด
<laughs> โอ้ย
จังได้ละบัดนี้
บ่มาใกล้เลยตั้งตุ้ยเขาเจ้า
เออมุดแล้ว
<laughs>
มันได้ยินข่าวว่าเฮ็ดไม้ปูกระเบื้องแล้วโอ้ย
ลืมพักนะ น้องออยอยู่เลยคักเลยไปเก็บหอยเห็นหอยน้อยเดียวด้วยกันลอยไปสักก้อนนึงไปเก็บโอ้ย มีเนาะ
<laughs>
ทำขาสะดุดแล้วเอ้ยเกิน้มาเป็นจักลอยขี้ตุ่มเอ้ย
โอ
มันยา
อืม
ครับปลาในบ่อนะครับง่ายๆครับปลาปอกกล้วย
อืม คือ
ปอกกล้วย
<laughs>
บ่มีปลาเด้อครับเด้อมาทีหลังได้แต่ห้อยตีนบ่าวตะครับ
โอ้
น้อย
ได้อีกแล้วบาตะ โอ้ จับปลาสองมือเลยตัวนี้พะยหำไหม
เข้ามาบ้านนี่เป็นยัง
สุภาษิตเขาว่าเขาไม่ดีเด้
ไม่เป็นไรจับปลาดุก
เข้าหน้าปังเมื่อบ้านนี่ได้กะ
<laughs> อืม
งานได้แล้วครับจับปลาสองมือครับเพิ่นบ่พาเฮ็ดจักเที่ย
อืม <laughs>
จับยากเด้
โอ
เอาลูกมันไปปล่อยก่อน
้
บุบิบุบิบุบิ
<laughs>
ข้างขวาข้างขวา
โอ้ หลายอยู่นี่เนาะ โอ้อยากลงน้ำอยู่
เพราะว่ามันสิเบิดในสังโลดทั้งหลาย
ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะมัน
อืม
หายใจได้มันก็โผล่ขึ้นมา
รอบนี้ที่เก็บได้เก็บเอาแล้วครับรอบนี้
ท่านกระท่านเด้อตี
ท่านกระทั่ง
เก็บปลาซิวเสร็จเก็บนั่งเก็บปลาซิวกันต่อเด้อ
บอกเลยนี่ต้นตัวหน่อยครับ
<laughs>
ลอยรั่วๆอยู่นี่ เอานะ
กริบกริบกริบ
สวิงกับตัวระวัง
ใช่เนาะ
มันอยู่น้ำ บ่เห็นซ้ำบ่
ไม่เห็นเอ้ยนั่ง
เอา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 
อยู่นั่นแหละ
มันลงรอยตีนนะไม่อยากเดินเยอะ
ตีนเกี้ยเกี้ยไป
มันบ่เข้าหรอก
ด้านหลังต้น ไปหลังแล้วต้น
เอาบ่กระปูนี่พี่จับให้
บอไปไกลเจ้ากระปูนะ
ปูไม่เอาบ่
ย่านกระปูนะครับ
กินนะกินอยู่
เจ้าของบ่อย่านกระปูนะครับ
ไม่ได้กับผม
<laughs>
เอาแม่เจ้าเอาไปปิ้ง้แม่
โอ บ่าวตะได้อีกแล้วครับ
เสียไปใส่ใช้จะใส่มือแล้วใส่ถุงมันก็ขาดเลยแหวกไปเลย
อู้
คือบอกเนี่ยไปตัด
ยังใหญ่เลย
ตกแต้มแล้วเป็นยังวะ
เล่นแป๊กๆ
อืม
ใหญ่บ่ท้อกันเนาะ
ใช่
ลูกมัน
ลูกมัน
เอามันได้ลูกอยู่บ่
เออ
ง่ายแหละเนาะ
เอา
ปลาดุกปีกว่าครับ ถ้าปีกว่ามันผสมพันธุ์ได้
โอ้
บ่อนี่ขายมาปีนึงเลย
มันเบิดเวลาทำมันตายแล้วบ่
ต้นขาย
ขายมาปีกว่า
นึกว่าเป็นหยังแล้ว
ได้ตังค์ไปแล้ว300,000
มันออกลูก
แม่น
ลงทุนไป700,000
โอ้ ขาดไปใช้400,000เลย เป็นตะรวย
<laughs> เฉพาะค่าหัวอาหาร เดือนละ35,000
สอบละ350 บาท
เหยียบปลาดุกแล้วบ่ ขึ้นเหยียบเอาตัวนี้ลายลาย
อืม
ซื้อสกิล
แลบมันเฮียมันอยู่กับกูเนี่ย
เฮ็ดจังไดสิเอาได้หมดโอ้เพี้ยเพี้ย
นี่ยัง
ขึ้นเต็ก
คุรูคุรู
ปลาไหลบ่
อืม
แล้วเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาให้ใจเอง
ตุ่มมันเลิกมันละมุดอย่างนี้
อุ้ยอุ้ย
จับบ่อยากอยู่
เอาขึ้นมาเรื่อยๆ
โอ
ตามรถ
เดี๋ยวมัน
้
หายใจบ่ออก
นี่ร้านมันเลยครับอันนี้
มันโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆ
โอ้
ร้านมัน
หลานมันตัวใหญ่เลยเนาะ
ปลาแล้วใช่ไหม ปลาอยู่กับเอาลงทางนี่ ปลาดุกมันจะเข้าแล้วบ่อนี่มันมีนวดแล้วต้น
อืม
น้ำไม่ยัง แบบให้เป็นโคลนหรือปลาน่ะ
ปลา
ทางใต้เป็นหินบ่
ใต้ ดินเหนียวเลยครับ
หินเหนียวติ
น้ำจับนะ
ดินเหนียว
จับไงจับนี่บ่
เออ พยายามเอาอย่างนี้แล้วก็
<laughs>
เรียกแต่ถนัดแต่ว่า
ลูกยังเหรอ
ให้มันไงซะต้นต้นเขา
มันเอาลงคลองปล่อยซะก่อนมันตัวน้อย
โอ้เอาอีกแล้ว
อยู่น้ำกบปุ่นนะ กบมันขี้มันก็กินขี้กบแล้วปลาดุกแต่ละใหญ่ไว้บ่ได้เปลืองอาหาร
บ่ สิบ่ตอดกบสบ่
บ่กิน
นี่ก็ลูกมันเนาะ
ลูกมัน
คือมันตัวน้อยไปปล่อยอยู่น้ำกบ
ลูกหลานโรงเรียน
อือหือ
กบ กินมัน <laughs> มันตัวน้อยหลาย เดี๋ยวมันขาดอย่างนี้เนาะ
ย่างไปย่างมาก็เหยียบปลาก็งมบ่
ถ้าก็ไปขังกบใช้กับปลาเค็งรถ
ทางนี้เด้อ
โอ้ยเป็นปลาเจรู้อยู่ว่าแต่เอาใส่กันโอ้ยเฉพาะยังปลาไปใส่เบ้อ <laughs> ทาง ปลาเค็งพอสองนิ้วมันก็กินได้เลยนี่ กบอันนี้วะ
โอ้บ่าวตะสอดเอาสอดเอาเลยเนาะ
นะเต็มเขาเยอะ
หากินทาสมุบ่
คนน่ะ อือหือ
ร้อยนึงคุ้มเลยล่ะ <laughs> ไปตักเอาที่บ้องเดียวก็พอ
<laughs>
จะ2 โลแล้วดิ
โอ้
เป็นที่
โอ้
กั้น
หลายปานนั้นเนาะตาเนาะ
กั้นเหมือนแม่ทำอ่ะเป็นล็อกๆไปไม่งั้นมันจะไหลไปซ้ายไหลไปโอ้โห ไปขายที่ไหนหมดเนี่ยมันเยอะจัง
<laughs>
ปล่อยมันไว้อย่างนั้นก่อนเอาแค่พอขายก่อนลูกเอามาอยู่อย่างนั้นแหละ
ล้างบ่อเลย
เอาไปพุ่น
ตายแล้ว
เอาไปลงพุ่นก็ได้ป้า
นะ
เอาไปลงไปพุ่นก็ได้
ไม่ใช้เอาไปลงนู่น
ไม่เลยเออเอาไปหาป้าหนูเลยเสร็จแล้วเรามาขายที่ตลาดเราลูก ป้าหนูไอ้เลาะๆตะเวนขายแถวบ้านป้าหนูอ่ะ
โอเค
เข้าแล้วก็เอาไปรถแหละต้นแต่หัวเวียนรถ
ไอ้กั้น
เก็บไปล็อกไป
มันมุดจมดีนะหันปีกายแมคโครมาจกได้ประมาณ4-5 โลว่ะ
อืม
เพราะว่าเขาว่าเขาเบิดแล้ว แมคโครมาจกมันขึ้นนะแมคโคร
อืม
ดูเลน
ตุ่ม แมคโครควัดขึ้นรถวะ